ท่านผู้ชมครับเหมือนหลังจากที่ผมไปสุ่มกล่องบาเลตสีเขียวกระบอกนี้มาเนี่ยผมจะพบว่าตัวเองได้รับบางอย่างมาด้วยนะครับผม เฮ้ยนี่ป่ะที่เขาเรียกว่าเบเล่สับไวอ่ะเฮ้ยเบเล่สับไวมีสีดำด้วยเหรอทุกคนเอาว่าคืออันนี้เหมือนจะบวกความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับเชด อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมหลังจากที่ผมเล่นเกม Point Blank มาเลยก็ว่าได้นะที่ผมได้มาลองใช้เบเล่สับไวจริงๆนะครับ แบบว่าปกติ <laughs> จะดูเขาเล่นมาตลอดนะครับเฮ้ยโอ้โห เชดสบายจริงครับผมทุกคน โอ้โห นี่ฮะมันดีอย่างนี้นี่เองแต่ผมไม่รู้ว่า ตัวเบเล่ฟ้านะบวกอะไรบ้างนะครับแต่เบเล่สีดำนะจะบวกการสับไวกับความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ อือหือ ผมมองว่ามันโคตรโกงเลยนะครับผมโอ้โห เกือบได้สามคิวรวด เชทุกคนนะว่า คือแบบเฮ้ย บวกความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยผมว่าเอาเรื่องเลยนะ คือบาเลตเนี่ยตรงอยู่แล้วนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าเพิ่มความแม่นยำของปืนแล้ว เพิ่มความเร็วเนี่ยแบบว่ายิ่งโกงนะครับเพราะบาเลตมันหนักนะครับถ้าเราวิ่งเร็วๆขึ้นเนี่ยโอ้โห เอาว่าเอาว่า ของจริงครับผมทุกคน ใช่เลยสเต็ปนี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เขาไปถึงเราวะทุกคนเฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าสองเพชรตัวนี้ ยังคงชื่อเดิมนะครับ หลังจากที่มาทำคลิปไปคราวที่แล้วนะ เฮ้ย ตอนแรกผมไม่แน่ใจว่า กล่องกล่องที่ผมสุ่มไปเนี่ยตอนแรกมันถ้าแรกหมื่นสามพันแคสป่ะทำไมมาสุ่มรอบนี้ มันเป็นสองหมื่นแคส เขาบอกจำได้ว่าเคยเห็นเราเล่นตัวนี้อยู่ อือหือ สับไวสับไวครับอือหือ เดี๋ยวทุกคนต้องจูนหน่อยว่ะแบบ ตอนนี้ยังแบบเครื่องยังไม่ร้อนนะครับ เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม โหจะสับไวจริงทุกคนผมเข้าใจแล้วว่าแบบมันทำไมมันถึงโกงนะครับ โหถ้ายิ่งเรายิ่งสับสามหนึ่งด้วยนี่น่าจะไวมากๆเลยนะครับ โอ้โห ดีเลย์นัดต่อนัดนี่คือแบบ ลดลงเยอะมากนะครับ ปกติผมสับ คิว คิว เนี่ยแบบผมก็ว่าแบบมันก็ไวแล้วนะ โหถ้ามีเบเล่สับไวมาช่วยแบบนี้ โคตรมหาไวเลยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจนะครับนึกว่าใครยิงหลังมาเพื่อนเรา เฮ้ย แต่ไม่โดนอุ้ยโอ้โหพลังเบเล่เรียบร้อย สองคิวรวด เฮ้ย เอาวะรอดเฉยเลย เฮ้ย โอ้โหดูดิทุกคนมันโคตรไว <laughs> เฮ้ยเอาวะ เริ่มเริ่มเริ่มชอบเราทุกคน เริ่มเข้าไม้เข้ามือละ เฮ้ย สามต่อหนึ่งวินแล้วนะครับอย่างรวดเร็ว โหผมมองว่านี่นะครับคือไอเทมที่เหมาะสำหรับสายสองกับสาย snipe อย่างแท้จริงเลยนะครับ ชิงมันจะโอ้โหชิงความได้เปรียบมาแบบเยอะมากอะ แฟบ ช่วงเอ้ยโอ้ย เฮ้ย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  อย่านะครับอืม เกือบโดนเหล่าซะแล้วดู โอ้โห แต่โอ้โหโอ้โหโอ้โห โคตรรัวครับทุกคน เอาว่าก็ถือว่าน่าตื่นตาตื่นใจนะครับสำหรับ <laughs> ผมที่เพิ่งจะเคยเล่นเบเล่สับไบครั้งแรกเลยนะ สภาพจริงโอ้โหมีมาตั้งนานแล้วนะครับไม่เคยหยิบมาลองเล่นเลยนะอยู่ ก็เป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ที่ ส่วนตัวผมค่อนข้างมองว่ามัน โคตรโกงเลยนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอแบบเข้ามือนิดนึงก่อนนะครับ อือหืออื้อหือ สามนัดสามนัดในหนึ่งวิ โอ้ย อุ้ย เอ้าเฮ้ยตัวสไลด์ตัวสไลด์เฉย นี่ครับเราต้องใช้ใช้ <laughs> ใช้ฟังก์ชันที่เข้ามาให้กับเบเล่คุ้มนะครับผม สุ่มได้มาเจ็ดวันนะครับเบเล่สีดำใบนี้นะครับ บอกเลยว่าต้องมาเล่นให้คุ้มละแบบนี้ โหหลังจากที่ โอ้ย เกือบเข้ามาสุ่มกล่องนี้ไม่ทันนะครับเพราะว่าไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะ อุ้ย ยังไม่เข้ามือเท่าไหร่วะทุกคน มันไวมากครับแบบ <laughs> มันจับจังหวะไม่ค่อยถูกนะครับ โหแต่ว่าโอ้โห เฮ้ยแบบเฮ้ยเกินไปเปล่าหยดเพชรตัวนี้เอาอีกแล้วว่ะ มีพลังอีกแล้ว อุ๊ย ผมเข้าใจความรู้สึกเขานะครับเวลาเขายิงนัดเดียวไม่ตาย <laughs> ยิงโดนเต็มๆตัวเรานะเราไม่ตายเฉยเลยนะครับ เฮ้ยเพื่อนใจเย็นโอ้โห ยิงกันเกินหมดแล้วว่าทุกคนเกินไปเปล่าอุ้ยอยู่ในบีครับตัวท้าย พลังเบเล่เอ้า ถ้าเป็นผมไม่แซบวะเนี่ย สภาพ โอ้โหถือว่าประเดิมเกมแรกได้อย่างสวยงาม เฮ้ยก็เอาเรื่องนะครับผมสำหรับการเล่นเบเล่สบายครั้งแรกนะทุกคนเฮ้ยรอบนี้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มเข้าไม้เข้ามือแล้วมา โอ้โห บอกเลยว่าวันนี้ขอเป็นฝั่งบุกอย่างเดียวเลยแล้วกันนะครับขอแบบ ขอแบบสายบุกอย่างเดียวเลยวันนี้ บุกบิททาวนะครับโอ้โหไม่ต่างอะไรจากบุกลักวิวเลยทุกคน อุ้ย เฮ้ย ยิงเหมือนรู้ เปิดคิวแรกไปแล้วคิวสองตามมา คิวสามตามมาติดๆครับ ยังคงต่อเนื่องครับทุกคนอุ๊ย โอ้โห เฮ้ย คือแบบพอมัน full item มานะ <laughs> ผมรู้สึกว่าโอ้โหตอนนี้คือของของครบอะครับ แบบ มีพลังนะครับจดเพชรตัวนี้ด้วยมีของด้วยเฮ้ย มาจัดๆครับผม โอ้โหคนแรกตัวแรกที่เรายิงไปในแบบนี้ผมบอกเลยว่า ช็อต น่าคิดนะ <laughs> โดนเฉยเลยนะครับผมผมก็เล็งตรงประตูห้องกลางนะอุ๊ย เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยเอาอีกแล้วละ เขาจะหาว่าเรารู้ดีไหมเนี่ย อุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูเบเล่ผมด้วยนะครับชุบปุ๊บ ดู kill cam โอ้โหใน kill cam นี่คือแบบ ใน kill cam ยังไม่เห็นว่าสับมาเป็นปืนทุกคนมันโคตรไว <laughs> โกงเกิน คือมันเป็น item โคตรมหาโกงเลยนะครับสำหรับผมนะ ถ้าห้องไหนไม่โนเราเล่นเนี่ยแบบ พอเล่นได้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหมัวแต่พูด เอ้าโยกโยกพอดี <laughs> โอ้ยิงไม่ตรงเป้านะครับเพื่อน เขาโยกพอดีจังหวะแบบเขายิงไปตรงนั้นแล้วเขาโยกหลบพอดีนะทุกเม็ดเลยนะครับผม เฮ้ยเอาว่าเอาว่า มันมีเบลเล่กี่สีทุกคนผมยัง เล่นทุกวันยังไม่รู้เลยนะครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะ สงสัยต้องไปลองให้ครบละ เฮ้ยตัวละครผียังอยู่ปะเอ้ย เอ้ย โหบอมเอเขาดูคนเดียวอ้อม นั่งแบบนี้บอมเอแบบไม่มีใครกันเลยนะครับเมื่อกี้ มีคนเดียวเอง โอ้โห ผมเมื่อกี้ยิงแบบตอนเนื่องสองนัดได้แบบว่าเหมือนยิงนัดเดียวเลยนะทุกคนไวมากจริงครับ จริงๆทุกคนอาจจะชินๆแล้วนะครับแต่ส่วนตัวผมอันนี้คือการเล่นครั้งแรกครั้งแรกเลยนะครับไม่ได้สบาย อาจจะแบบ <laughs> ตื่นตาตื่นใจนิดนึงนะครับสภาพมีมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาลองเล่นนะครับ <laughs> โอ้โห ถือว่าโดนดีมาทุกคนสุ่มแล้วได้มาเนี่ย คือไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันมีเบลเล่กี่แบบนะแต่ว่าผมชอบอันนี้มากเลยอะ ส่วนตัวชอบการเคลื่อนที่ไวอยู่แล้วด้วยนะครับ อุ้ยโดนเราอีกแล้ว ยิงเหมือนรู้นะครับผม โอ้ย อื้อหือ timing โคตรอุ๊ยไม่โดน โคตร timing ครับวันนี้ มาดิครับ อุ๊ย ไม่น่าเลย โอ้โห สุดยอด เฮ้ย คือแล้วเบเล่มันสามารถซ่อนในหน้ากากได้วะทุกคน มันยังทำได้ไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีหน้ากาก พี บี ที เอ็น ด้วยนะครับ ถ้าใส่ครบทุกอย่างนี้มันแบบไม่ โอ้โห โคตรโกงเลยนะครับ โกงเกิน อุ้ย เฮ้ย ช็อตนี้ อุ้ย รู้ดีเกินป่าวะเรา นึกว่าคมเล็งรอเลยนะเต้ <laughs> เออเอ้ยไอ้ผมเข้าใจเขานะครับ คือช็อตเขาโดนผมหลายช็อตมากเลยแบบนั้นอะ <laughs> สภาพ เฮ้ย
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting.